สืบสานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา สืบต่อคุณค่าของแผ่นดิน กลุ่มเยาวชนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันอนุรักษ์ สืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนา ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องมากกว่าสิบปี จากรุ่นสู่รุ่น
สำหรับจุดประสงค์ของศูนย์การเรียนรู้เราก็คือ หนึ่ง เพื่อที่จะอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนาไปสู่เด็กและเยาวชนรวมถึงผู้สนใจ และทำให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ออกห่างจากอบายมุขสิ่งเสพติดทำให้เด็กและเยาวชนมีรายได้ระหว่างเรียนเป็นทุนการศึกษา สามารถนำความรู้ไปแสดงออกในทางที่ดีงามได้สำหรับหลักการทำงานของเราก็คือศึกษาสืบสานและสืบทอด ศึกษาคือศึกษาเรียนรู้ความรู้จากพ่อครูแม่ครู สืบสานคือนำมาปฏิบัติฝึกฝนให้มีความรู้ จากนั้นนำไปถ่ายทอดก็คือสืบทอดต่อ
กิจกรรมที่ทำก็จะมีการสืบสานศิลปะการตีกลองล้านนาครับ การตีกลองปุเจ การตีกลองปุจากลองสะบัดชัยครับ การฟ้อนเจิง ฟ้อนดาบ ฟ้อนนก ฟ้อนโตครับ สืบสานดนตรีพื้นเมือง วงสล้อซอซึง สืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้าน การตัดตุง การทำโคมล้านนาครับ
แนวทางปฏิบัติที่เกิดจากความสมัครใจ การพัฒนาต่อยอดสิ่งต่างๆ ความสำเร็จมักจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
พวกผมมีการฝึกฝนเรียนรู้และพัฒนาด้วยตนเองครับอย่างต่อเนื่อง
ศูนย์การเรียนรู้เยาวชนรักศิลป์ล้านนา อำเภอเชียงแสนแห่งนี้ มุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ควบคู่กับการอนุรักษ์ศิลปะล้านนาเอาไว้ โดยใช้หลักพี่สอนน้อง
ถ้าไม่มีกิจกรรมตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็คงจะไปเที่ยวเตร่โดยเฉพาะดนตรีทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้น และคิดอะไรไตร่ตรองมากขึ้นครับ
การปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดภายในใจนั้น ถือเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อย่างมหาศาล
กว่าที่ผมจะเก่งและมีความรู้ความสามารถได้ ต้องมีความขยันความอดทน และความรับผิดชอบต่อการฝึกซ้อมมากๆครับ
ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนาครับ
เขามีความเสียสละสูงช่วยเตรียมงานขณะที่เด็กคนอื่นๆกลับบ้านหมดแล้วแต่เด็กกลุ่มนี้นะคะก็ยังอยู่ช่วยเหลืองานรู้สึกภูมิใจที่คุณธรรมเกิดขึ้นในตัวเขา
ได้เรียนรู้ทักษะการเข้าร่วมสังคม ได้ความสามัคคี และได้รู้จักการทำงานร่วมกันครับ
ทำให้มีรายได้พิเศษเพื่อเป็นทุนการศึกษา อีกอย่างช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่สบายใจครับ
เพราะว่าพ่อแม่ก็หมดแต่ทำมาหากินบ่มีเวลาดูเนาะ แต่ว่าลูกมาอยู่ส่วนนี้ก็คือโอเคก็แม่ก็ ยินดีด้วย
จากการเป็นเด็กเกเร เด็กติดเกมและเป็นหัวโจก สู่การเปลี่ยนแปลงเป็นผู้มีใจรักทางด้านศิลปวัฒนธรรม และการเป็นผู้มีจิตอาสา ทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการยอมรับทั้งในระดับชุมชน ระดับจังหวัด และระดับชาติครับ
เมื่อก่อนผมใช้เวลาทั้งวันอยู่แต่บ้านเล่นโทรศัพท์มือถือทั้งวัน พอผมได้เข้าร่วมกิจกรรมทำให้ผมได้พัฒนาตนเอง ได้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์
พอได้เข้าร่วมกิจกรรมผมรู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมากมากครับ
จากผลการดำเนินกิจกรรมในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนรักศิลป์ล้านนา ได้ทำการแสดงด้านศิลปะวัฒนธรรมไปแล้วกว่า ห้าร้อย ครั้ง สร้างรายได้เป็นทุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชนไปแล้วกว่า สอง ล้านบาท และที่สำคัญช่วยลดพฤติกรรมเสี่ยง และทำให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี มีคุณธรรม อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่ดีงาม ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป